ครับก็จ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็15 บาทนะครับวันนี้ล่าสุดดิบๆสดๆเลยนะครับผม 14 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ15 บาทจากแอปอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับรอสักครู่ครับผม ครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับผมกับมันนี่ฟรีนะครับ ครับวันนี้ผมก็ มาอัปเดตหน่อยนะครับผมอัปเดตที่ผมได้ถอนเงินไปของแอปหนึ่งนะครับผมถอนไปแล้วก็จ่ายแล้วนะครับช่วงนี้จ่ายไว้นะครับผมแอปตัวนี้ที่ผมจะมาอัปเดตนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็คลิกลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับผมก็ฝากรหัสแนะนำด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมรหัสแนะนำนะครับใส่ได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวแป๊บนะครับผมจะไปดูนะครับทุกคน นี่นะครับผมตัดมาที่หน้าจอแล้วครับผมทุกคนก็แอปที่ผมจะมาบอกนะครับ อ่านข่าวนะครับผมอ่านข่าวดูวิดีโอได้เงินนะครับผมถอนไปไม่กี่วันนี้เองครับ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ครับผมจ่ายไว้นะครับช่วงนี้แอปตัวนี้นะครับ ผมได้อัปเดตลงคลิปตอนถอนให้ดูแล้วนะครับว่ามันจะจ่ายอยู่อีกไหมนะครับจ่ายเร็วจ่ายช้าจ่ายนะครับจ่ายชวนครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็จ่ายนะครับผมก็ไม่ได้เชิญใครสักคนเหมือนกันครับผมกับแอปตัวนี้นะครับ ก็ถอนได้ครับผมถอนไป2 ครั้งแอปตัวนี้นะครับก็ได้อัปเดตบอกไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมแล้วก็คลิปนี้มาบอกว่ามันจ่ายอยู่อีกครับผมก็ใครที่สนใจก็ สมัครได้ครับทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ฝากรหัสแนะนำด้วยนะครับของ ที่ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ก็ไปดูการทำงานของมันก่อนนะครับแอปตัวนี้ครับผม ก็ส่วนคนที่ยังไม่ได้สมัครก็ หาดูได้ในคลิปนะครับ ไม่ต้องระบุบอกรายละเอียดนะครับผม ก็ศึกษาเอาได้เองครับผม ครับก็มันไม่มีอะไรมากแอปตัวนี้นะครับแค่คลิกเข้าอ่านข่าวนะครับผม เชิญเพื่อนอ่านข่าวไม่ต้องเชิญหรือเชิญได้ทั้งหมดนะครับสำหรับสายไม่เชิญก็ถอนได้นะครับ แต่ว่าจะได้แต้มช้าหน่อยนะครับเหมือนผมนะครับกว่าจะถอนได้สักครั้งครับไม่เชิญใครเลยก็นานอยู่ เหมือนกันนะครับแอปตัวนี้นะครับถอนได้อยู่ 2-3 ช่องทางครับก็ บัญชีธนาคารแล้วก็ True Wallet นะครับบัตรเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ไม่พ้นจาก True Wallet เลยนะครับผมก็ถอนเข้า True Money ก่อนนะครับ ครับก็ลองดูนะครับ ลองเล่นดูแอปตัวนี้จ่ายอยู่อีกนะครับจ่ายชัวร์จ่าย 100% แน่ครับไม่สุ่มจ่ายจ่ายทุกคนครับ ไม่ต้องเชิญก็จ่ายได้นะครับก็การดูวิดีโอคลิกเข้าไปที่วิดีโอนะครับ มาดูวิดีโอนะครับผม มันจะเดี๋ยวผมพาไปดูประวัติการถอนเงินก่อนนะครับแป๊บนึงครับ ครับเมื่อวันก่อนของผมมันมีอยู่ประมาณ15 บาท16 บาทนะครับนี่มันเหลืออยู่2 บาทแล้วนะครับทุกคนสังเกตดูด้านบนนะครับผมก็นี่ครับผมเหลืออยู่2 บาทแล้วนะครับ วันก่อนมันมีอยู่ 16 บาทนะครับ นี่ถอนออกไป 15 บาทนะครับ ที่ผมได้โชว์บิลไว้ต้นคลิปนะครับผม ก็ ถอนไว้นะครับช่วงนี้ถอนไว้นะครับผม เงินสดออกนะครับ ก็ดูด้านบนได้ครับ ที่ผมชี้ดอกสอนไปเมื่อกี้นะครับ ครับส่วนใครที่สนใจก็ ดาวน์โหลดแอปติดตั้งแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ผมไม่มีอะไรมากกับคลิปนี้นะครับ แค่มาบอกล้วนว่ามันยังจ่ายอยู่นะครับ แต่ว่าเล่นแอปอื่นเว็บอื่นไม่จ่ายก็มาเล่นอันนี้ดีกว่านะครับ มันจ่ายชัวร์จ่ายแน่100%นะครับ กับมีอีกหนึ่งแอปนะครับ ที่ว่าอ่านข่าวนะครับ ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ผมก็ดูได้ในวิดีโอนะครับ จ่ายชัวร์จ่ายแน่100%ครับไม่ผิดหวังครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมแค่มาอัปเดตข่าวสารว่าแอปยังจ่ายอยู่ครับ ผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ